สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samurai Way หกสิบเก้า ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกเรื่องราวของนักรบซามูไรและนินจาผู้ยิ่งใหญ่แห่งประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ผมนักประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นผู้เชี่ยวชาญ จะเป็นผู้นำทางทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งดาบและเกียรติยศ ในวันนี้ลองจินตนาการถึงภาพของชายคนหนึ่งที่ไม่ได้เกิดมาในตระกูลขุนนาง ไม่มีชาติ กำเนิดอันสูงส่ง แต่ด้วยปัญญาที่เฉียบคมและไหวพริบที่เหนือชั้น เขากลับสามารถยืนอยู่เหนือยอดพีระมิดแห่งอำนาจ และรวมประเทศญี่ปุ่นที่แตกแยกมานานกว่าศตวรรษให้เป็นหนึ่งเดียว ชื่อของเขาคือโทโยโตมิฮิเดโยะ ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงทหารเดินเท้าธรรมดาณตอนนี้ที่ปราสาทโอดาวาระที่เคยคิดว่าแข็งแกร่งที่สุดในญี่ปุ่น ถูกโอบล้อมได้ด้วยกองทัพนับแสนนาย ปราสาทที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความไม่ยอมแพ้กำลังจะตกอยู่ภายใต้เงื้อมมือของเขา นี่คือจุดสูงสุดของเขา แต่เรื่องราวนี้ไม่ได้จบลงด้วยความสุขตลอดไป เพราะความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้เองเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งหายนะ ซึ่งกำลังจะงอกงาม และทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสร้างมา เราจะมาดูกันว่าชายผู้ที่ได้รับสมญานาม ว่าเจ้าลิงน้อยคนบทเรียนจากความผิดพลาดของเขาจะเป็นอย่างไรติดตามไปพร้อมกันครับ เรื่องราวของโทโยโทมิฮิเดโยชิเริ่มต้นจากจุดที่ต่ำที่ต่ำ เขาเกิดในครอบครัวชาวนา และเข้ารับใช้โอดะโนบุนางะ ผู้เป็นขุนศึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคเซ็งโงคุ ในฐานะทหารเดินเท้าธรรมดา สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่น ไม่ใช่พละกำลังหรือชาติกำเนิด แต่เป็นไหวพริบอันแหลมคม และความสามารถในการแก้ไขปัญหา ในสายตาของโนบุนางะ ฮิเดโยชิเป็น เพียงเจ้าลิงน้อยที่ดูไร้ความสำคัญ แต่กลับทำเรื่องไม่คาดฝันได้เสมอ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อโนบุนางะต้องการให้เก็บรองเท้าของเขาไว้ไม่ให้หนาว ฮิเดโยชิกลับซ่อนรองเท้าไว้ในเสื้อของเขา เพื่อให้รองเท้าอุ่น พร้อมสำหรับท่านโนบุนางะเสมอ สิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้เองที่ทำให้โนบุนางะเริ่มสังเกตเห็น และให้ความไว้วางใจแก่เขามากขึ้นเรื่อยๆ จากการเป็นคนถือรองเท้าฮิเดโยชิได้เลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว เป็นขุนศึกคนสนิทที่ได้รับความไว้วางใจสูงสุด ทุกการก้าวเดินของเขาคือการพิสูจน์ให้เห็นว่า แม้จะไม่มีชาติกำเนิดที่ยิ่งใหญ่ แต่ปัญญาและความมุ่งมั่นสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้ นี่คือบทเรียนแรกจากชีวิตของเขาที่สอนเราว่าโอกาสไม่ได้มีไว้สำหรับคนที่มีพร้อมเสมอไป แต่สำหรับคนที่มีความสามารถและกล้าที่จะคว้ามันไว้ต่างหาก ชื่อเสียงของฮิเดโยชิในฐานะนักวางแผนการรบที่ยอดเยี่ยม เริ่มต้นอย่างจริงจัง ในปฏิบัติการที่รู้จักกันในชื่อ ปราสาทซึโนมาตะ ชั่วข้ามคืน โนบุนางะต้องการป้อมปราการที่แข็งแกร่ง เพื่อใช้ในการโจมตีปราสาทอินาบายามะของตระกูลไซโตะ แผนการนี้ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ แต่ฮิเดโยชิกลับเสนอวิธีที่กล้าหาญและบ้าบิ่นที่สุด เขาไม่ได้สร้างปราสาทจากหินหรือไม้ แต่เขานำทีมไปสร้างป้อมปราการอย่างรวดเร็วในเวลากลางคืน โดยอาศัยไหวพริบและความรวดเร็วในการก่อสร้าง ในช่วงเวลาเพียงไม่กี่วัน ปราสาทที่สร้างจากไม้สำเร็จรูปก็ผุดขึ้นจากผืนดิน ราวกับเวทมนต์กล กลยุทธ์นี้ไม่เพียงแต่ทำให้ศัตรูประหลาดใจและหวาดกลัว แต่ยังเป็นจุดพลิกผันที่ทำให้โนบุนางะสามารถเข้ายึดปราสาทอินาบายามะได้สำเร็จในที่สุด เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการคิดนอกกรอบของฮิเดโยชิได้อย่างชัดเจน เขาไม่ได้แค่ทำตามคำสั่ง แต่เขามองเห็นทางออกที่ไม่มีใครกล้าคิด และนั่นเองคือสิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นขุนพลคู่ใจของโนบุนางะ แต่แล้วโศกนาฏกรรมที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ในปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง โอดะโนบุนางะ ผู้เป็นนายของเขา ถูกทรยศโดยขุนพลเอกอาเคจิมิตสึฮิเดะที่วัดฮอนโนจิ โลกของฮิเดโยชิพังทลายลงในพริบตา แต่แทนที่จะสิ้นหวัง เขากลับเปลี่ยนความเศร้าให้เป็นความแค้นและพลังงาน เขารีบสงบศึกกับตระกูลโมริที่กำลังสู้รบกันอยู่ และนำทัพขนาดใหญ่กลับไปแก้แค้นให้อาจารย์ของเขาในทันที การเคลื่อนทัพอย่างรวดเร็วของฮิเดโยชิถูกเรียกว่าการเดินทัพแห่งชูโกกุ ชูโกกุโอกาเยชิ เขาใช้เวลาเพียงไม่กี่วันในการเคลื่อนทัพนับหมื่นนายกลับมาถึงเมืองหลวง และสามารถเอาชนะอาเคจิมิตสึฮิเดะได้ที่ยุทธการยามาซากิ การแก้แค้นที่รวดเร็วและเด็ดขาดนี้ทำให้ชื่อของฮิเดโยชิกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วแผ่นดิน เขาสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้สืบทอดอำนาจที่แท้จริงของโนบุนางะได้อย่างสมศักดิ์ศรี แต่ในเส้นทางแห่งอำนาจนี้เอง ที่ฮิเดโยชิเริ่มแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานที่ไม่มีสิ้นสุด เขากำจัดขุนศึกที่เคยเป็นคู่แข่งของเขา เช่น ชิบะตะคัตสึอิเอะ และยึดครองอำนาจเบ็ดเสร็จในที่สุด หลังจากการกำจัดคู่แข่งทั้งหมด ฮิเดโยชิได้ก้าวขึ้นเป็นผู้ปกครองสูงสุดของญี่ปุ่นโดยสมบูรณ์ เขาได้รับตำแหน่งสำคัญทางการเมืองมากมาย และในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เขาก็ได้บรรลุเป้าหมายสูงสุดในชีวิต นั่นคือการรวมแผ่นดินญี่ปุ่นให้เป็นหนึ่งเดียวในนามของโทโยโตมิ ฮิเดโยชิ เขาย้ายศูนย์กลางอำนาจมาที่ปราสาทโอซาก้าที่ยิ่งใหญ่ และเริ่มปฏิรูปการปกครองใหม่ เขาออกกฎหมายมากมายเพื่อควบคุมนักรบซามูไร และสร้างความสงบสุขให้กับประชาชนที่ต้องทนทุกข์ทรมาน จากสงครามมานานแสนนาน ชีวิตของเขาคือการเดินทางที่น่าทึ่ง จากทหารเดินแถวที่ไม่มีใครเห็นค่า สู่ผู้ที่สามารถนำความสงบสุขกลับคืนสู่ญี่ปุ่นได้อีกครั้ง เขาคือฮีโร่ในสายตาของหลายคน เป็นผู้กอบกู้แผ่นดินที่แตกแยก นี่คือจุดที่ความฝันเขาเป็นจริง เขาได้บรรลุทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการแล้ว แต่ในขณะที่เขากำลังยืนอยู่บนยอดสูงสุดของโลก เขากลับรู้สึกถึงช่องว่างบางอย่างในหัวใจ และความว่างเปล่านี้เองที่กำลังจะนำพาเขาเข้าสู่เส้นทางแห่งหายนะ เมื่อได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว ฮิเดโยะกลับเริ่มแสดงให้เห็นถึงจุดอ่อนอันน่ากลัว เขาไม่มีทายาทที่จะสืบทอดอำนาจ เพราะลูกชายคนโตของเขาเสียชีวิตไปตั้งแต่ยังเล็ก เขาจึงรับหลานชายของเขาฮิเดะสึงุมาเป็นบุตรบุญธรรม และเตรียมพร้อมที่จะมอบอำนาจให้ในอนาคต แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ภรรยาของเขากลับตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายแท้ๆ ที่ชื่อฮิเดโยริ ความดีใจในตอนแรกกลับกลายเป็นความโลภที่น่ากลัว ฮิเดโยะเริ่มรู้สึกอิจฉาและหวาดระแวงฮิเดะสึงุ และตัดสินใจที่จะกำจัดหลานชายของตัวเอง เขาใส่ร้ายฮิเดะสึงุด้วยข้อหาที่ไม่มีมูลความจริง และบังคับให้เขากระทำเซปปุกุ การคว้านท้องตัวเอง การกระทำอันโหดร้ายนี้ ไม่เพียงแต่ทำลายความสัมพันธ์ในครอบครัว แต่ยังทำให้ผู้คนในราชสำนักต่างรู้สึกหวาดกลัวและสิ้นหวังในตัวฮิเดโยะ ความทะนงตนในอำนาจทำให้เขาเชื่อว่าเขาอยู่เหนือกฎเกณฑ์และศีลธรรม และความหลงตัวเองนี้เองที่เป็นเชื้อเพลิงที่กำลังจะเผาผลาญอาณาจักรของเขาในไม่ช้า ความทะเยอทะยานที่ไม่มีที่สิ้นสุดของฮิเดโยชิไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่การเป็นผู้ปกครองญี่ปุ่น เขาหันมาสนใจดินแดนเพื่อนบ้านอย่างเกาหลีและจีน เขาเชื่อว่าเขาคือผู้ที่ฟ้าลิขิตให้เป็นผู้พิชิตทั่วทั้งเอเชีย ในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เขาจึงตัดสินใจส่งกองทัพขนาดมหึมาเข้าโจมตีคาบสมุทรเกาหลี เป้าหมายสูงสุดคือการพิชิตจีนในนามของราชวงศ์หมิง สงครามครั้งนี้เริ่มต้นอย่างยิ่งใหญ่ แต่ก็ล้มเหลวอย่างน่าอนาถ การต่อต้านที่รุนแรงของกองทัพเกาหลี และกองทัพราชวงศ์หมิงทำให้ญี่ปุ่นต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่า สงครามที่ยืดเยื้อมานานกว่า เจ็ด ปีนี้ทำให้ทรัพยากรของญี่ปุ่นหมดลงอย่างรวดเร็ว กองทัพของฮิเดโยชิต้องเผชิญกับความอดอยากและโรคระบาดในดินแดนที่ไม่คุ้นเคย และการล่มสลายของกองทัพในเกาหลีนี้เอง ที่เป็นสัญญาณเตือนถึงจุดจบของฮิเดโยชิที่กำลังจะมาถึง ในขณะที่สงครามในเกาหลีกำลังดำเนินไปอย่างยืดเยื้อและไร้ผล ฮิเดโยชิก็เริ่มล้มป่วยลง เขาเริ่มรู้สึกว่าเวลาของเขากำลังจะหมดลง และสิ่งที่เขากังวลที่สุดไม่ใช่สงครามที่ล้มเหลว แต่เป็นอนาคตของลูกชายสุดที่รักของเขา ฮิเดโยริ เขาต้องการที่จะมั่นใจว่าตระกูลของเขาจะยังคงรุ่งเรืองต่อไป แม้เขาจะไม่อยู่แล้ว แต่ความกลัวและความกังวลนี้เองที่ทำให้เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่ผิดพลาดที่สุด เขาเรียกประชุมขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าคน หรือโกไตโร และโกบุมเนียว โกบูเกียว เขาขอร้องให้พวกเขาช่วยดูแลฮิเดโยริ และปกป้องตระกูลของเขา และหนึ่งในขุนศึกที่เขาเลือกให้เป็นผู้ดูแลอนาคตของลูกชาย ก็คือโทคุงาวะอิเอยาสุ ชายผู้ที่ฮิเดโยชิรู้ดีว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุด และเป็นผู้ที่อาจจะแย่งชิงอำนาจไปจากตระกูลของเขาได้ในสักวันหนึ่ง การตัดสินใจที่ผิดพลาดนี้เป็นเหมือนการเปิดประตูให้กับความหายนะที่กำลังจะมาถึง และแล้วในวันที่ สิบแปด กันยายน ปี หนึ่งห้าเก้าหกแปด โทโยโทมิ ฮิเดโยชิ ผู้ยิ่งใหญ่ก็ได้สิ้นลมหายใจลง การจากไปของเขาเป็นเหมือนการสิ้นสุดยุคสมัยอันยิ่งใหญ่ แต่การสิ้นสุดของเขากลับเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหม่ที่น่ากลัวกว่าเดิม ขุนศึกที่เคยเป็นพันธมิตรกัน เริ่มแสดงความทะเยอทะยานที่ซ่อนไว้มานาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งโทกุงาวะอิเอยาสึ ที่เริ่มรวบรวมอำนาจและสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง สัญญาที่ฮิเดโยชิขอไว้ก่อนตาย ถูกลืมเลือนไปในทันที อิเอยาสึไม่สนใจที่จะปกป้องฮิเดโยริและตระกูลโทโยโทมิอีกต่อไป เขาใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีในการเตรียมพร้อมสำหรับการเข้าและครองอำนาจทั้งหมด และการล่มสลายของตระกูลโทโยโทมิก็เริ่มขึ้น ในที่สุดโชคชะตาที่ฮิเดโยชิกลัวที่สุดก็มาถึงในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบ โทคุงาวะอิเอยาสุได้นำทัพเข้าโจมตีปราสาทโอซาก้า สงครามที่เรียกว่ายุทธการโอซาก้าเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของตระกูลโตโยโตมิ ปราสาทโอซาก้าที่ยิ่งใหญ่ถูกเขาทำลายลงต่อหน้าต่อตา ฮิเดโยริและโยโดโน ผู้เป็นแม่ของเขาต้องจบชีวิตลงในกองไฟ และนั่นคือการสิ้นสุดของตระกูล โลโตโยโตมิอย่างสมบูรณ์แบบ โทคุงาวะอิเอยาสุอย่างสมบูรณ์แบบ โทคุงาวะอิเฮเดโยชิผู้ยิ่งใหญ่ที่สามารถรวมแผ่นดินได้ แต่กลับไม่สามารถปกป้องลูกชายของเขาได้ ชะตากรรมที่น่าเศร้าของเขาคือบทเรียนสำคัญ มันสอนให้เราเห็นว่าความยิ่งใหญ่ที่ได้ มันน่าจะนำไปสู่การหายนะที่ยิ่งใหญ่กว่า ความสำเร็จและข้อผิดพลาดของเขาได้กลายเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าให้กับคนรุ่นหลัง และสิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้เราสามารถสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิมได้ และนี่คือเรื่องราวของโทโยโตมิ ฮิเดโยชิ ผู้ที่ถูกยกย่องให้เป็นวีรบุรุษ แต่ก็ต้องจบชีวิตลงในที่สุดเพราะความผิดพลาดของตัวเอง หากคุณชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นแบบนี้ อย่าลืมกดซู บี subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีกว่า จากช่อง Samurai Way หกสิบเก้า และอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ ว่าคุณอยากให้เราเล่าเรื่องราวของนักรบญี่ปุ่นคนไหนอีกในครั้งหน้า